ค่ะวันนี้สองจิ๋วก็จะมาเก็บลูกเบนนะคะ ตอนนี้มันก็สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูลูกที่สุกอ่า
อืมว่า ว่า เนี่ย
<laughs> เยอะเลย
เนี่ยเห็นไหมสุกอ่ะ ยี่
นี่ค่ะ ลูกที่สุกเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะสุกแล
ถ่ายลูกแดงทั้ง้ทั้งทั้งลูกแดง
ว อันนี้ก็ทั้งสุกค่ะ
เออนั่นแหละ
นี่ค่ะกำลังสุกเต็มเลยค่ะ ลูกเบนค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ลูกเบนค่ะ
ถ่ายหลายหลายเก็บเก็บเอาหลายเก็บลูกสุกเอาจมลูก
จับเอาจุนโตจับเอา
จับไปเร็ว ลูกสุกนะเอ
ได้ไหม เออ เก็บเอาพวกลูก
อ
เก็บเอาค่ะ ตัวหันหน้ามาอาชิมดู อร่อยไหมลูก อร่อยค่ะ
สบายสบายแล้วสบายบักหลายบายแล้ว สบายแล้ว
เราก็จะมาเก็บให้ดูนะคะ พออุ้มหมักลาไปเราเองเราเก็บ
ปล่อยไปเลย
นี่ค่ะ เก็บเบนนะคะ เราก็จะมาเก็บ สุกเต็มเลยค่ะ ข้างบนตรงนู้นค่ะ
อย่าอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปน้ำอย่าปักตีนเออจิบลูกแดงเอาลูกแดง เอาลูกแดงมานะ
นี่ค่ะ
หยิบลูกแดงเออเก่งมากว่าน่ะ เนี่ยโยนทิ้งทำไม
เต็มมือเลยค่ะ เออจนตัวเก็บค่ะ เก็บลูกเก็บเอา เก่งค่ะ <laughs> เก็บลูกแดงๆเก็บเอา เออ เก็บเอา เออ เก่งค่ะ <laughs> ตากินไม่ได้นะ ตากินยังไม่ได้นะ
ป่าไปให้กินเมื่อไรจับจับ แต่แล้ว
เป็นเป็นขีดๆปะ
บัวธรรมดาให้รูปดีๆอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
แจ้งเยอะล่ะ
เออเออ ท้ายไม่เห็นอีหลาเนี่ย
แจ้งบ่ทำเนี่ย
อืมอย่างนี้
มันออกขีดสองขีดอ่ะ
เออได้ เออได้อยู่
เออ
มันเห็นอีหลาด้วยเออ ถอยไปอีก เออ
เห็นไปแล้ว
อืม
เอาแจ้งแล้ว
เก็บไอ้แม่เก็บ
อืมเวลายินขึ้นพอดีเลย
เออ ขี้แตกพอดี <laughs> น้องไม่กินลูกน้องกินไม่ได้
มีเม็ดมันมีเม็ด
อันนี้เม็ดเออ เออถือไว้ให้ตาดูอืม
เก่งมากเก่งมากเอาอีกแล้วเอาอีก
เยอะเลยค่ะเยอะเลยเต็มเลยค่ะ ตาเก็บ
อีลายย่างออกไปแม่
เออว่าเป็นหยังพ่อก็ถอย
เห็นนี่หรอว่าเห็นอยู่
พ่อก็ถอยไปจ้ะ อะไรลูกเออเออ อร่อยไหม แง่
<laughs> แม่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 มาที่แรกอะ
ตา ตาจะกินนะแม่ให้ชิมดู
เอานกสุกๆอะ
ให้แม่ลูกสุกๆให้
บีบบีบเอาแต่เนื้อสุกๆมากิน
เดี๋ยวดูดิมันสุกๆไหม โตกินไปกี่ลูกแล้วนะอย่ากินพอยัง
กินสองลูกสามลูกแล้ว
ฮะ เออพอแล้วนะเออให้ตาแหละ
เมื่อวานเนี่ยเมื่อกินหลายเด้ แต่ว่าสี่ลูกไปละ
พอแล้วนะ
มันขี้ไม่ออกนะคุณหนูอ่ะ
เออยิ่งขี้ไม่ออก
โตะขี้ไม่ออก เอาลูกแดงลูกเดียวไป เอาเวลากินบาม
เอาแต่เนื้อให้เจตากินนะคะ เพราะว่ามัน เม็ดมันใหญ่ค่ะ
มัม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 
นี่ค่ะเม็ด นี่เม็ดมันจะมีอย่างนี้ค่ะเม็ดมัน เม็ดมันใหญ่ค่ะ เด็กกินไม่ได้ติดคอ <laughs> มันก็ฝาดฝาดหวานหวานค่ะ ผลไม้ป่า <laughs> ตาไม่กินละ <laughs> ตาไม่เอาแล้ว
ซ้ำซ้ำขี้เดียดอันอันนี้มือขึ้นเดี๋ยวกินคำแล้วเอาคำสองเดียวอวยปากนี้ป้าบ่นี่
ตาไม่เอาเลยค่ะ
บ่อันไหนเพิ่นบ่ชอบบ่กินเลย
พ่อถอยไปอีกถอยไปถอยหลัง เราก็จะมาดู อะไรนะ ต้นหัวใจนะคะ นี่ไง เดี๋ยวว่าจะไปปลูกอยู่ค่ะ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ เต็มเลย
เพราะนั่นมันใบตั้งอ่ะ
อืมเห็นไป
เห็นเห็น เห็นอยู่ นั่น
ปล่อยปล่อย นี่ค่ะ
แล้วเอิดตั้งไกลหน่อย
ต้น นี่ค่ะ ต้นหัวใจนะคะเต็มเลยค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปปลูกกันนะคะ
เอาไปปลูกกันเป็นดอกงามดิ
เออ จะไปปลูกอยู่
หางหนูนี่ดี
โอเคค่ะ
จ้าเอ้ย
เอาตาอุ้มเอาตาอุ้มหน่อย
ไป
อ่ะ
ไปเอาไปเอาเราไปเอา
ไป
ไหนไหน โอ้มันอยากได้เดี๋ยวมืออ่ะอ่ะ ไหน เด็กกินไม่ได้มันฝาด อ้ำอีกสองสามมือแดงหมดเลยนี่
แดงๆค่ะเก็บ
กำลังตรงไหล
เดี๋ยวอีกสองสามวันเราจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่ามันเยอะขนาดไหน
มันก็ เออมันก็สุกไหม ขุนทั้งเทิงหมดแดงยาวายทั้งถุง ง่าย ว่าว่าเจ็บจะไม่เจ็บแล้วพอว่าฟันสิ
เออเดี๋ยว
มันสุกก่อนมันฟันออก
ให้มันสุก เยอะๆก่อน
เอาเอาอิ่มแล้วขึ้นไปโยนแท้แล้วคนหนึ่ง <laughs> อีหล่าบายบายไปเย็นเอาพี่เอาบาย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 โอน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 
บรรยากาศ วัวก็อยู่ตรงโน้นนี่ค่ะอยู่ใต้ต้นนะ
บาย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 เอ้ยบายบายแล้วบายแล้ว
ตานะก็อยู่ใต้ต้น
บายบายแล้วบายบาย
ใต้ต้นลูกเบนค่ะ
ผมไม่บายบายเจ็บไหม
<laughs> นี่ค่ะลูกเบน
เอา เศร้าบายบายแล้ว
ข้างบนแดงเต็มเลยค่ะข้างบน
เอาตัวมือเอาตัวมือพี่เปีย
ข้างบนนี่แดงเต็มเลย
ตัวมือ เออโอ้
<laughs>
เย้ได้แล้วเย้ เย้เออเฮ้ย มือมือเย่เย่เย่
เดี๋ยว อุ้มไม่หันอ่ะเออ เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไว้โอ้ย ใบใหญ่เลยเอาโตะเอาโตะโตะ เอาแม่น้องที่น้องยาวอ่ะ
ลูกเป็นค่ะ ไปหาเก็บเออ
อ๋ออยู่นั่นเออ หลานขึ้นมือนะจ๊ะ โอ้หัวจะกระหลกแดงอยู่ อื้ออื้อปวดคุณอยากลงไปอื้อ
เก็บลูกแดง ก็ยืนยืนเออ
ควานควานควาน
มามาก็อยู่ตรงนี้ค่ะ มันไม่กินนะลูกเบนอ่ะมันไม่กินไม่ต้องไปหามันเลย
ไปใกล้มานะ ไม่ว่าหมาจะชนนะเด้อ เห็นยังจ้า
ยังค่ะอีก นิดหน่อยแป๊บนึงแป๊บนึง
หมูนี่ได้แค่แน่บักหลายที่ได้ก็บักตะกบ
<laughs> เดี๋ยวให้ตาปลูกตะขบให้กินนะคะ เดี๋ยวเราจะรอดูตะขบค่ะ นี่ค่ะลูกเบน ลูกเบลเลอร์เลยค่ะ แป๊บเดียวสุกแล้ว ข้างล่างเต็มเลย
พวด บักหลายอื้ออื้อ เอาไหมเอาไหมเอาไหมนี่เอาไหมเอานี่เอานี่
นี่ก็ หัวใจทศกัณฐ์
อืมโอ้
เต็มเลยค่ะ
เอาใบให้บูมันเราจะเอาหน่วยอยู่
เราจะไปปลูก เราจะไปปลูก พอดีต้นมันล้มลงมาค่ะ ลมพัดต้นมันล้มลงมา
ที่บ้านเก็บเก็บเก็บ
มาเก็บตาเก็บลูก
เอาเก็บ
เออ
เย้ ปวด
เดี๋ยวตัวไปเก็บไป หมดยัง
เห็นไหมจะตะเก็บเป็นเห็นไหม เอ้า
ตัวเก็บได้ไหมเก็บเอา เก็บถึงไหม เอ้า <laughs> ไม่ถึงเลยเหรอ เออ <laughs> โอ้ดีใจเก็บได้ตะดีใจเอ๊
โอ้นี่ว่า เอ๊
<laughs> ดีใจได้เก็บ <laughs> ได้ไหมเก็บได้ไหม
ดึงปึ๊ด
อืม
เอ๊ได้แล้วได้แล้ว
ระวังกินนา เดี๋ยวกินไม่ได้นะ <laughs> วันนะกระโดดอาจินโต bye bye ก่อนหันหน้ามาลูก
บ๊ายบายเอาบ๊ายบายไปเจตะบ๊ายบายนะ
โตไปแล้วอาตา bye bye
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
bye bye แล้วพบกันใหม่นะคะ
บ๊ายบายแม่
อ่า โต bye bye ให้แม่หน่อย bye bye เก่งค่ะ